สวัสดีค่ะพบกับพี่ยังโค้ดเลย นะคะ ก็ ทุกคนอาจจะพูดว่า เออยังอยู่ ก็ไม่มียูทูบด้วยเหรอ นะคะแต่ที่ที่ยังนะคะไม่ได้อัดนะคะก็ไม่นะคะก็ ก็สร้างบ้านแล้วก็ต้องไปตัดของทำไมต่อก็ไม่รู้ ทุกคนรู้สึกปวดหัวนะสุดๆเรื่องไหนนะ ไม่ไหว โอ้บ้านยังเล็ก โอเคครับ โอเคสามสิบสองแล้วจะพอไหม พอเราสร้างมานะคะก็จะเสร็จก็ ก็ไม่เสร็จแล้ว มีคนตีอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ แล้วฝนตกเลยตอนนี้ ที่สร้างบ้านไว้ตรงสูงๆเนี่ยเพราะว่าซอมบี้มันจะมาไม่ได้นะคะ ท็อปนี่ก็เผาชาโค เอ้ยผิด ท็อปที่ให้รู้แถวนี้ไฟใหญ่ ชิป ชิป ก็ปรับเป็นแบบโหดหาอะ กระตุก โอเค นะคะก็แบบ ไปดูผีเยอะมานะคะก็เลยแบบรู้สึกอยากอัดละ มาอัดตอนนี้นะคะที่จริงอ่ะก็อัดสร้างการสร้างบ้านไปแล้วนั่นแหละแต่ว่า มันไม่ได้อะเพราะว่าอัดเกินสิบห้านาทีนะคะ นี่ก็สามแล้วใช่ไหม โอเค ไปชัดๆตรงนี้นึง เรารวยไม้เราไม่ต้องกลัวหมด <laughs> รวยนะคะรวยไม้ ไม้นี่ไม่ต้องแบบ โอ้ยไม้จะหมดแล้วอันนี้ไปตัดใหม่ดีกว่าใช่ไหมคะ เยอะรวยไม้เรารวย แต่มันแค่ไม่มีเพชรมีทองเท่านั้นแหละ ถ้าไม่ชอบในเหมืองนะมีคนที่ที่เกลือไปก็มี ให้ซอมบี้มาก็ใช้ชุดต่อนะคะ ก็ได้ทำสะพานต่อลงมาแบบนี้นะคะ เผื่อว่าน้องๆอยากดูวิว ให้น้องๆดู เอ้ยไก่ ไก่ เราจะปกครองซื้อคนเดียว วันนี้เราจะกินไก่ทอดกันนะคะ ไก่ทอด เอ๊ะ ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีไม่ดี จะมาลงข้างล่างทำไม ตัดไปเยอะซอมบี้จะได้ไม่มากัดเรา ใช่แล้วก็เราจะทำทางเดินให้กลายเป็นทางตรงนี้หมดเลย เราจะไปเลย เอาไปเลย ใช้ชีวิตอยู่ จะชีวิตเอง เหี้ย โอ้ยตกใจแทบตาย โหใจหายเลยเมื่อกี้ บอกให้ มาแล้ว มาแล้ว เข้าบ้านแล้ว ฉันกลัวบอกแล้ว ไม่หวาดระแวงเลย เลย อืม ใจจะหมด แป๊บนึง โอเค รอเลย ตื่นเช้ามาจะได้มีอารมณ์ดี แล้วเราก็จะไปไฟกับตัวอะไร กล่องนี้สำหรับเอ่อ เขียนป้ายหน้ากล่องไว้ดีกว่า เฮ้ย จริงๆนะ เดี๋ยวนะไว้ข้างบนดีกว่า บล็อก ทุบ บล็อกทุกชนิด นี่ก็คือจะเป็นห้องเอ่อเก็บ เอ่ออะไรนะคะนี่
ไปอาบน้ำแล้วนะ
อาหาร อาวุธ
ขออนุญาตนอน
แร่ นี่ก็จะเป็น อุปกรณ์
ทำงานอยู่ในบ้านยังร้อนเลย
โอเค อย่าไปมองมันนะคะ ห้องนอน อุ๊ย เฮ้ย อืมถูกแล้วห้องนอน เวลาง่วงแล้วก็ ไปขุดทรายเนาะ นู่นเลยเหรอ มหาสมุทร แอตแลนติก อุ้ย สเกลยังอยู่ ไปไฟกับมันดีป่ะ เอ๊ะ เนี่ยนะคะ ก็จะบอกเรื่องเออสเกลให้ให้รู้นะคะ ก็แบบ ที่มันยิงธนูใช่ไหมที่มันมีธนูอ่ะ ก็คือ สเกเลตันนะคะ ก็ เวลายิงธนูใส่เราอ่ะ เราจะแบบกระเด็นพวกแล้วมันนะคะ ถ้าในแบบไมน์คราฟธรรมดานะคะ ในคอมอ่ะ จะมีเสียงอู่อู่อย่างนี้นะคะ อู่อู่อย่างเงี้ยนะ คือ เรามาทำโต๊ะคราฟตรงนี้นะคะ
ขนาดเราซื้อแอร์ไม่ได้เลย
นี่จะเป็นแบบที่ทำงานของเรานะคะ
ก็บอกแล้วเขายกก่อน
ที่จริงเราปักแค่นิดเดียวก็ได้เนาะ ปักเซิร์ฟเวอร์เลย
เดี๋ยวเมียใช้
ปิดตรงนี้นิดนึง อ้าว เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
โอเคปะ
นี่ปักให้เหมือนพี่เต้ เอส Fire พี่เต้นะคะชอบปักท็อตเยอะ สิบสองแล้วเหรอไวจังเลย แปดห้าสิบเอ็ด
เท่าไหร่ก็ได้
เฮ้ยจะ อะไรแวบๆอะไรแวบๆแน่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 
ให้พอซื้อแอร์นะ
แน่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  เห็นตัวสีเขียวๆไหมคะ มันช่างน่ารักน่าแตะนะคะ
อย่าเล่น
อุ้ย
แล้ว
อุ้ย ขึ้น สเกลมันขึ้นมา อย่าขึ้นรถไฟนะ ซัดจริงเลยนะจ๊ะ ไม่กลัวหรอก สกงสเกลอะไรเนี่ย สเกลชอบธนูนะคะ เป็นนักยิงธนู แต่มันเป็นโครงกระดูก
ปักสร้อยไง
สิบสามเวลาผ่านไปเร็วจริงๆ ที่เราทำดีที่สุดก็คือนั่งปักท็อตไปนะคะ
ขี้เกียจเย็บผ้าก็ปักสร้อย ขี้เกียจปักสร้อยก็ปักเย็บ
ก็นะคะกันเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอ่อธนูเหมือนกันนะคะ แล้วก็ชอบชุดเกราะเหล็กด้วย จะเป็นคนไม่ชอบเพชรอะ ชอบแต่เหล็ก น่ารักปะ กลัว กลัวมันตุ๋ยอะ ตอนแรกที่แบบตกลงไปเนี่ย ก็จะบอกว่า อยากตาย แล้วตกไปโอ้โห เต็มเต็มหน้าเลยสเกเลตันเนี่ย โผล่มาแบบ ไม่ ไม่ ไม่ได้เรียกอะ ไม่ได้แบบ นัดกันไว้ มาเต็มเต็มเลยอะ จะพูดยังไงดี เดี๋ยวเราจะทำเสาอากาศไปถึงพวกก้อนเมฆเลยนะคะ เอ๊ะ แต่รู้สึกว่ามันคันมือยังไงอะ บ้านอยู่ใกล้ป่า เอาละใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามชมกันต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ